นะ ช่วยวัดหน่อยนะครับ แล้วแต่นะ คือ ของที่ว่ากินได้เนี่ยญาติโยมแบ่ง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 กันไปนะโยมนะ นะเราเอาไปเป็นยาพอนะครับเอาไปแค่เป็นยาพอโยม นะ แบ่งแบ่งกันไปนะครับเพราะว่าทางวัดของเรานั้น ก็ได้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเนี่ยเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นงานแต่ละงานนั้นถ้าไม่มีญาติโยมก็คงจะลำบากเพราะฉะนั้นญาติโยมก็มาร่วมด้วยช่วยกันทุกปีเพราะฉะนั้นไอ้สายศีลกับ น้ำมนต์ เชิญญาติโยมเลยนะครับตามอัธยาศัยแต่ขอ อ่าครับก็ว่ากล้วยกับอ้อยเนี่ยสามารถเอาไปปลูกได้นะครับที่ยังมีรากอยู่นะโยมนะเอาไปปลูกแล้วปีหน้าก็เอามาถวายวัดใหม่ๆนะครับเอาวัดใหม่นะจัดทุกปี นะจัดเทศน์มหาชาติทุกปี
อนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน บั่นทอนกับความรู้สึกผิดหวัง ตั้งใจหมายสิ่งใดไม่สมใจดัง ทุกขัง ตั้งอยู่ไม่ได้ดับไป อนัตตา คือความไม่มีตัวตน หลุดพ้น ด้วยความสงบทางใจ ธรรมะ พระโพธิญาณฝากไว้ อยากหาใคร ฝันใฝ่ในอนัตตา นี่คือไตรลักษณ์ ของเพื่อนมนุษย์ ไม่มีสิ้นสุด เพราะกิเลสตัณหา สมไว้ในใจ ให้ทุกตรมอุรา กลับเสน่หา ไขว่คว้าช่างน่าเสียดาย ใครหลุดพ้น ต้องมันฝึกฝนทนเอา ช่วยให้เรา พ้นการเกิดแก่เจ็บตาย พระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยาย ไตรลักษณ์ให้นาย อนิจจังทุกขัง อนัตตา นี่คือไตรลักษณ์ ของเพื่อนมนุษย์ ไม่มีสิ้นสุด เพราะกิเลสตัณหา สุมไว้ในใจ ให้ทุกข์ตรมอุรา กลับเสน่หา ไขว่คว้าช่างน่าเสียดาย ใครหลุดพ้น ต้องมันฝึกฝนทนเอา ช่วยให้เรา พ้นการเกิดแก่เจ็บตาย พระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยาย ไตรลักษณ์ให้นาย อนิจจังทุกขัง อนัตตา